อาจจะไม่ชัดแต่ของนักเรียนในชัดแน่ ๆ เลยนะคะอ่ะนะคะ A B C D นะคะ ทั้ง สี่ รูปภาพนี้จะให้เห็นว่า farmer ทำอะไรบ้างคะอ่ารูปภาพ A farmer กำลังทำการอะไรคะลูก เก็บเกี่ยวใช่ไหมคะ เก็บเกี่ยวผลผลิตที่มันได้นะคะที่มันโตขึ้นใช่ไหมคะอ่าที่เขาได้ทำไว้เนาะอ่าสองเป็นไงคะไถดินใช่ไหมคะอ่าไถดินเนาะ อันที่สามเป็นไงคะ รดน้ำต้นไม้ใช่ไหมคะ รดน้ำพืชผักที่เราเขาปลูกไว้ แล้วก็สี่ก็คือการอะไรคะ D ก็คือการหว่านเมล็ดใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะเขาบอกว่า look at the activity one and write the light light เว้ย write the letter ใช่ไหมคะ ให้นักเรียนดูกิจกรรมที่หนึ่งนะคะ และก็เขียนนะคะ write ตัวนี้แปลว่าเขียน เขียนอะไร เขียน เขียน the letter the letter คือตัวอักษรนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะ ประโยคแรกเขาบอกว่า a farmer turns the soil นะคะ turn the soil ก็คือการพลิกหน้าดินนั่นเอง คือการไถดินใช่ไหมคะ การไถดินพลิกหน้าดินนั่นเองนะคะ ต่อไป a farmer คือใครคะ ชาวนา ชาวนา plants the seed นะคะ seed ก็คือเมล็ดนะคะ plants the seed ก็คือการหว่านเมล็ดพืชผักนั่นเองนะคะมาพอนักเรียนดูแล้วการหว่านเมล็ดพืชผักตรงกับข้อไหนคะลูก อ่า ดูซิ การหว่านเมล็ดตรงกับข้อ D ใช่ไหมคะ อืม อ่ะ ต่อไป a farmer water the plants water the plant นะคะ water เฉยๆแปลว่าน้ำนะคะ แต่ถ้า water plants หรือ water the plant เนี่ย แปลว่าการรดน้ำต้นไม้นะคะ การรดน้ำต้นไม้อยู่ที่รูปภาพ C นั่นเอง และสุดท้าย a farmer harvest a harvest plants นะคะ ก็คือการเก็บเกี่ยวพืชนั่นเอง เป็นขั้นตอนเป็นไงคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายใช่ไหมคะ ในการที่เราจะหว่านพืชใช่ไหมคะ ปลูกพืชนั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาทำการเรียงกันนะคะ รูปภาพที่หนึ่งหว่านเมล็ด หว่านเมล็ดแล้วทำยังไงต่อคะลูก อ่า หว่านเมล็ดแล้วทำไงต่อ อ่า พอหว่านเมล็ดเสร็จนะคะ เราจะทำการกลบดินนะคะ หรือการพลิกดินก็คือใช่ไหมเอารถใช่ไหมคะ เอารถมานะคะ เพื่อที่จะกลบดินใช่ไหมคะ อ่า นี่คือเลขสอง พอกลบดินเสร็จแล้วปุ๊บก็การการ water plants นะคะ รดน้ำต้นไม้ รดรดน้ำพืชผัก รดน้ำต้นไม้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคือการเก็บเกี่ยวนั่นเอง อ่า นะคะ วันนี้เรามารู้วิธีว่า what do father เอ่อ what do father do นะคะ ว่าชาวนาทำอะไร อ่า เรียบร้อยแล้วอีกหนึ่งหน้านะคะ หน้านี้นะคะ คุณหญิงจะให้นักเรียนทำเองนะคะ โดยการที่ write the word and find นะคะ ตอนนี้ให้นักเรียนนะคะ หา คำศัพท์นะคะคำศัพท์หาจากไหนล่ะหาจากที่สิ่งที่เราเรียนมาแล้วนะคะหาจากหนังสือนั่นเองนะคะ หาคำศัพท์อย่างเช่นนะคะ ข้อแรกเขายกตัวอย่างให้ข้อแรกคือ cow ใช่ไหมคะข้อที่ สอง คืออะไรลูก ข้อที่ สอง คือ goat ใช่ไหมคะอ่าคุณหญิงก็เขียนไปเลยอ่า G O A T goat นะคะ แล้วทีนี้ไฟล์ก็คือการหานะคะ หาอักษรไขว้ที่อยู่ในนี้นะคะ คุณหญิงก็จะหาละ G O A T อยู่ไหนนะ อืม เจอไหมเอ่ย อ่า ไม่ใช่ goat นะคะลูก เดี๋ยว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  I'm sorry ทำไมคุณหญิงมองเป็น goat เนี่ย ไม่ มัน มันไม่ใช่ goat มันคืออะไรคะลูก อ่า I'm sorry คุณหญิงขอโทษทีนะคะลูก มันคือ รูปคุณหญิงไม่ชัดเนาะลูกเนาะ มันคือ donkey นะคะ มันคือ donkey มันคือเจ้าลา เออทำไมคุณหญิงมองเป็น goat เป็นแพะเนี่ย อ่ะ มันคือ donkey นะคะ คือลา เพราะฉะนั้นคุณหญิงเจอแล้วนะคะ donkey อยู่นี่นะคะ อ่า หาแล้ว หาเจอแล้วสามารถวงได้เลยนะคะ D O N K E Y donkey ลา นะคะ ต่อไปข้อที่สามอ่ะคุณหญิงให้ตัวอย่างอีกหนึ่งข้อ ข้อที่ สาม คือคำว่า field ใช่ไหมคะ field คือหญ้าหรือทุ่งหญ้า ทุ่งนานั่นเองนะคะ เจอคำว่า field ไหมอ่ะหาเลย อ่ะคุณหญิงเจอแล้ว F I L E D นะคะ field นะคะ อ่า คุณหญิงได้แล้วนะคะ ส่วนคำที่ สี่ คำที่ ห้า และคำที่ หก นะคะ ให้นักเรียนหาคำศัพท์มาเติมนะคะ คำศัพท์เติมเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ ก็มาหาในนี้นะคะ อ่ะ ข้อที่ สี่ คุณหญิงใบ้ให้ ข้อที่ สี่ คือสระน้ำนะคะ pond นะคะ ข้อที่ ห้า คือ sheep นะคะ และข้อที่ หก คือ คืออะไรเอ่ย ข้อที่ หก คือ barn นะคะ คือโรงนานั่นเองนะคะ ให้เรียนหาแล้วก็มาวงกลมนะคะ วงกลมหาคำศัพท์ให้ถูกต้องเนาะ วงกลมเนี่ยให้นักเรียนใช้สีนะคะ ใช้สีวงเนาะ ต่อไปนะคะ ขอสติกเกอร์นะคะ story song and video นะคะ ข้างหลังนะคะ มาติดด้วยนะคะ และต่อไปเขาบอกว่า what different circle and write then go to the place uh, ninety-three and write the letter นะคะ นักเรียนลองดูซิอะไรที่มันแตกต่างจากพวก อ่า แตกต่างจากพวกนะคะ ก็คือตัว G O A T goat แพะนั่นเองนะคะ ใช่ไหมอ่านอกนั้นเป็นลาหมดเลย แต่ตัวนี้ที่แปลกที่สุดวงไปเลย โอเคสำหรับวันนี้ สองหน้านะคะ See you again next time. Goodbye.